สวัสดีครับ มื้อนี้กะ เจอผมครับบ่าวสกลครับ มื้อนี้กะ จะมา อัปเดตครับ เรื่อง น้องที่อยู่แคมป์นี่แหละครับ ที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่ขาเพิ่นพลิกเนาะ กะ ผมได้เอาลงไป EP ที่ 30 ครับกะ คือน้องต้นครับน้องต้นคนพิษโลกครับผม กะ จากมื้อนั้นครับถึงมื้อนี้ กะประมาณ21มื้อแล้วครับ น้องต้นก็ยังบ่ได้ทำงานอยู่ครับเพราะว่า ยังบ่ได้เอาเผือกออกเนาะบัดนี้ก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ครับถามหามา ว่าน้องต้นเป็นอย่างไรแน่ครับ มื้อนี้ครับผมบ่าวสกลก็เลย ว่าสิมาอัปเดตอาการน้องเขาครับว่า อาการเป็นอย่างไร เพราะว่าโอ้21วันพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงาน ก็เดี๋ยวมาเบิ่งน้องเขาว่า เป็นจังไดเนาะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า จะได้เอาเผือกออกมื้อใด ไอ้นายจ้างมาบอกหรือบ่หรือจังไดเนาะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ มาแล้วครับน้องต้น
สวัสดีครับ
โอ้ หน้าตาสดใสดีเว้ย
ครับผมกินนอนกินนอนครับผม
นี่ละ แม่นวะ
ครับ
21มื้อเนาะที่หยุด
ใช่ครับผม21 วัน
ครับ กะ เจ็บบ่ยังเจ็บอยู่บ่คะ
แต่ว่ามันกินแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่
ขัดบ่
มันยังขัดขัดอยู่ครับแต่ว่าลงน้ำหนักได้แล้วครับ
ได้ยินนายจ้างว่า บ่มื้อนี้กะวันศุกร์บ่ได้ยินว่าสิพาไปผ่านี่ล่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวถามก่อนตอนนี้ ก็คือโอ้21มื้อเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานไปได้โทรหาทางบ้านเพิ่นว่าจังไดเนี่ย
โทรหาทุกวันครับ
เพิ่นก็ ถือว่าฟาดเคราะห์เนาะ
ครับผม
21มื้อโอ้เกือบเดือนครับพี่น้อง
พักผ่อนไปในตัวด้วย
เกือบเดือน แต่ว่าหน้าตาสดใสอยู่ครับ ยังบ่เป็นอย่างไรแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงาน
ครับผม
แต่ว่าเรื่อง
กินอ่อนตุบครับผม
เงินเรื่องอย่างนี้ก็ต้องรอเบิ่งเงินเดือนเข้าครับเพราะว่า เรายังบ่ได้ ประสานหยังเนาะ
ครับ
คุยหยัง แต่ว่าก็รอเบิ่งว่า สิได้จาก ประกันสังคมบ่หรือจังใดก็ต้องรอเบิ่งครับผม เพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ ได้ยินนายจ้างว่า จะเอาคนมาอยู่เด้ ว่าอีก2 อาทิตย์ครับ2 อาทิตย์ว่าจะเอามา3 คนบ่ได้ยินว่าอย่างนี้ละเพราะว่า คนเขาขาดเด้บ่ล่ะ บ่าวหนองคายก็ รอแล้วรอเล่าครับรอรายชื่อครับ ถ้ามีรายชื่อก็บินให้กันล่ะครับบ่าวหนองคายกลับบ้านให้กัน เพิ่นก็ครบแล้วเนาะ ถ้าสมมุติว่าหนองคายกลับก็สิเหลืออยู่3คนแล้วครับผม น้องต้นพี่โลกแล้วก็ พ่อใหญ่ไส้ครับ ถ้าสมมติว่าเพิ่นเอามาอีก3ก็สิเป็น6นอนใส่ระบาดนี้เนาะ
ก็ต้องนอนห้องเราสองแหละนอน อาไส้สอง
น่าสิประมาณนี้เนาะ ครับ ก็ นี่แหละครับเดี๋ยว จับกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน อาการเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้อาจจะบ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ ผมเอาลงไว้คลิป
นี่ครับ
EP ที่30ครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับพี่น้อง เข้าเพือกครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เข้าเพือก เพราะเป็นเพือกแข็งเนาะเป็นปูนเนาะ นี่ครับ ก็ยังบ่ได้ เอาออก ก็ได้ยินนายจ้างว่านี่ละ บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นว่าซั่นเดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิมื้อใด แต่ก็ ถ้าเอาออกแล้วมันก็ ถามว่าสิย่างได้ คล่องได้บ่กับบ่ยังเนาะ
ยังครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราเอาออกแล้ว เราจะไอ เดินแบบว่า แบบธรรมดาเต็มร้อยของเราบ่ที่เราเดินเนาะ
แม่นแม่นแม่นลงน้ำหนัก
ครับลงน้ำหนัก
มันสิเสียวบ่มันสิแบบบ่เนาะ
ผมว่าต้องเอาอะไรนะ ผ้าก๊อซบ่ผ้าก๊อซพัน
ผักก็แม่นครับต้องเอาผักก็มาพันอยู่แล้วเนาะ แม่นครับ
แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่ามัน ลงน้ำหนักได้ไหม
ว่า ก็ ทางบ้านเพิ่นก็สิว่าโอ้ยฟาดเคราะห์ไป
ครับผม21 วันนอนกินนอนกินนอน
เฮ็ดปัน อ้วนครับพี่น้อง อ้วนขึ้นหลายเลยวะ นี่แหละครับ เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นพี่น้องกะเบิ่งแย่งกันนี่นะครับ กะแต่ส่วนมากกะ ให้ คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแหละครับพยายามเนาะพยายามดูแลเจ้าของครับ บ่ว่าไผละครับ ผมก็เคยมาเทื่อนึงนะครับประสบการณ์หัวแตกพี่น้อง เล็กตีหัวสมัย มาใหม่ๆครับ <laughs> แต่ว่าหลายคนก็โดนอยู่ครับ <laughs> โดนอยู่ไอ้ตอกเล็กครับเอาเล็กตอก
มันก็ แตกต่างกันไปเนาะแต่ละหน้างานแต่
ตี แมน
ละที่
แต่ละที่มันก็แตกต่างกันไป
ครับ
หน้างานก็แตกต่างกันไป
แล้วก็โอกาสไอ การเจ็บการป่วยก็ มันก็ขึ้นอยู่แต่ละคนเนาะ
แมนครับ บอกว่าอยู่ไสครับถึงที่อยู่ไทยอยู่ไทยก็ อุบัติเหตุเนาะมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ
ทุกเมื่อทุกเวลาทุกที่
แมน เขาก็พยายาม อย่าประมาทเท่านั้นแหละครับผมก็คิดแค่นั้นแหละ งานก็มีสติเนาะครับ ก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตน้องชายแล้วก็ มีข่าวที่ว่าแรงงานไทย คนไทย ที่อยู่ไทยนะครับ ที่มีรายชื่ออยู่ในโครงการ TIC เนาะเพิ่นก็สิได้มาอบรมล่ะ ผมก็ได้ข่าวสารมาจาก ไอ้ Google เหมือนกันล่ะครับ พิมพ์เบิ่งก็เห็นว่าเพิ่นสิมาอบรม ประมาณวันที่8อีกมั้งครับสิบินมาก็ดีใจนำครับ ผู้ที่สิมา เฮ็ดงาน แต่ว่ามาช่วงนี้ก็จะฮ้อนแน่เนาะ
ครับฮ้อนครับ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนช่วงนี้
ครับ
ถ้าสมมติว่า เป็นที่เหมือนว่า นายจ้างว่าสิมาแคมป์ผม3คนนี่ก็ แคมป์บ่าวสกลนี่ก็มายามนี่ขึ้นค่ำนะครับพี่น้อง ค่ำยังรีบบ่แล้วอยู่เนาะ อยากนักครับ
ยังครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นเลยตอนนี้ว่า21 วันไม่ได้ไปสวนเลยนอนแต่ห้อง ครับ
กะเบิ่งพี่น้อง ถ้าสมมติไผเบิ่งคลิปบ่าวสกล ถ้ามาถึก แคมป์บ่าวสกลก็จะนักในช่วงนี้ครับเพราะว่าต้องได้ขึ้นคำ กะ ทุกคนล่ะครับตามคลิปก่อนหน้านี้ก็คือถ้าไผสิมากะ ขาดบ่ได้ครับ แนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องอาหารแห้ง
เอามาหลาย
ปลาหมึก ปลา ย่างปลาขาวปลาหยังเอามาแล้วครับแจ่วบอง มาม่าติดกระเป๋ามาแล้วครับ ก็เพราะว่า ไปบางที่อาจจะได้อยู่ผู้เดียวเนาะผมก็เว้าก่อนหน้านี้แล้วคลิปก่อนหน้านี้ อาจจะตกอยู่ผู้เดียวก็มี
ๆแม่
พวกฟาร์มงัวฟาร์มหยัง
ครับ
หรือถ้ามาตก เหมือนมีคนไทยอยู่แล้วนี่ก็ดีไปพี่น้อง ก็ดีไปเพราะว่าเฮามานี่เฮามาเพิ่นก็สิหากับข้าวกับน้ำให้กินแต่ถ้าไปอยู่ผู้เดียวนี่หนึ่งละพี่น้องภาษาเนาะอยู่นี่เพิ่นใช้ภาษาฮิบรูเนาะถ้าไผได้ภาษาอังกฤษแน่ก็สิดีแน่ละครับพี่น้อง ถ้าคุยภาษาอังกฤษได้เนาะ
แม่น
แต่ก็สรุปแล้วก็ติดกระเป๋ามาครับจากประสบการณ์จริงครับกับข้าวกับน้ำนี่ก็คือว่าเอามาแล้วครับ พวก ปลาหมึก ปลาย่างถ้าคนอีสานกับแจ่วบองครับอย่าคาดครับ แจ่วบองนี่มักหลายบ่าวสกลพี่น้อง แซ่บหลายครับ กับมื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการแล้วครับ ก็
เดี๋ยว ต้องขอบคุณก่อนขอบคุณเป็น
เดี๋ยว
FC เพิ่น FC สปาสกุลหน่อยนะขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับ บ่าวพี่โลกนะครับ
ครับก็เห็นหลายๆโอ้เพิ่นพิมพ์มาถาม ขนาดคลิปไปกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็ยังถามหาคือเก่า
ครับผม
ว่าพี่โลกเป็นไงครับ
ต้อง
ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณเป็น FC ของบ่าวสกุลแล้วก็
ครับ
ทางบ่าวหนองคายด้วยแล้วก็
ครับทุกคนเลยทีมงานอีสานพัดถิ่นเท่านี้แหละครับเพิ่นก็ถามหาตลอด
ครับ ครับผม ต้องขอบคุณมากครับ
ครับ กันนี้นะครับ อยู่ต่างประเทศครับ หักแพงแบ่งปันกันครับ มีหยังเขาก็ซอยเดือกันครับ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ คือ หักกันปันปั้นข้าวเหนียวคือเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> เนาะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สิเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับเพราะว่า ก็มาอัปเดตอาการให้พี่น้องเบิ่งซื่อครับบ่มีหยังหลายมื้อนี้ ก็โอ้ ยังบ่ได้เอาเผือกออกอยู่ เอา21มื้อเอาสู้ๆยังเหลือเวลาอีกหลาย
ครับผม
มาได้จักปีละ
ปีกว่าแล้วครับจะ2 ปีแล้วปีหน้า2
จะสอง
ปีนะครับ ปีหน้า
เดือนไหน
ประมาณ มีนา
มี
ประมาณ กุมประมาณ
มีนา
กุมภาประมาณกุมภาก็2 ปีนะครับ
อ๋อ
เพราะผมมาต้นเดือนเลย ครับ
บ่าวพิโลกประมาณ กุมภาที่2 ปีครับผมเบ้าสกล
ครับ กุมภาปีหน้า
เดือนพฤศจิกานี่3 ปีเต็มครับ ไอ้คือท่อมๆอยู่ครับว่า สิกลับไปผักวอนะแต่ว่าถ้าเป็นสิก็อาจจะได้ยิ่งเงาครับอาจจะไม่ได้กลับไปผักครับ
เนียนครับต้องดูโควิดเนาะ
โควิดนี่แหละโควิดทำพิษที่เพิ่นว่าแหละครับ ครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมกับศิลาไปครับพร้อมกับน้องต้นเลย กะ จังใดกะ ขอพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมสำหรับ พวกผมอยู่ทางต่างประเทศเนาะกะจะพยายามดูแล สุขภาพเจ้าของครับ มีแต่คนบอกว่าโอ้ให้ผมกินข้าวหลายๆท่าน กินยังไงกับอ้วนพี่น้องได้ซ้ำนี่
แม่นครับ นี่ครับเบิ้งครับต่างกันดีๆครับ
ซ้ำ
อ่อนตับครับ
ต่างกันครับกินยังไงกับอ้วนเบาสกุล โอเค แต่ไหนกะผมขอลาคลิปนี้ ไป กับน้องต้นเลยครับกะสู้ๆเนาะ
ครับผม
สู้ๆ
ครับก็
โอเค
อีกทีนะครับครับกลับขอบคุณอัน FC ของบ่าวสกุลแล้วก็บ่าวหนองคายแล้วก็บ่าวหนองบัวครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับ
น้องบัวครับผม กับเชฟต้นก็มี
บ่าวต้นนะเชฟต้นด้วยนะครับ
ครับโอเค
ครับผม
กะครับนี่แหละครับเป็นทีมงานหักกันครับ คือเก่าโอเคครับผมกะขอลาไปแล้วครับไปโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคสู้ๆ